จะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันกับคนคนนี้ ใครบางคนที่อยู่ในใจของคุณจริงๆหรือเปล่านะคะ อุปสรรคอะไรบ้างที่เราสองคนจะต้องระมัดระวัง เส้นทางความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปนะ คุณกับเขาจะได้มีโอกาสใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเมื่อไหร่ วันนี้เราจะให้ไพ่ลองมาเจาะลึกนะคะ เล่าเรื่องราวเส้นทางความรักของใครบางคนที่ถูกไพ่กองนี้ดึงดูดค่ะ คุณกับหวานใจจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันจริงๆหรือไม่ค่ะ มันจะออกมาเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นไหม อุปสรรคใดกันบ้างที่รอคอยคุณอยู่นะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะที่ถูกไพ่สวยๆนี้ดึงดูดเข้ามาในคลิปนี้ด้วยนะคะ เรามาดูกันเนาะจะเป็นไปได้หรือไม่ที่เรากับใครบางคนที่เราอาจจะกำลังเปิดใจในการพูดคุยและพัฒนาความสัมพันธ์กันในตอนนี้จะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันค่ะ เรามาดูพลังงานตัวตนของคุณกับเขาในช่วงนี้กันก่อนเนาะ มันเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่อยากพูดถึงสิ่งใด ไพ่อยากเล่าถึงอะไรค่ะ นะถ้าคุณมองว่าพลังงานของไพ่กองนี้เป็นพลังงานของคุณ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มารับพลังงานดีๆไปได้เลย แต่ถ้าคุณรู้สึกว่านี่ยังไม่ใช่ energy ของคุณ นี่ยังไม่ใช่ไพ่ที่เป็นของคุณจริงๆ ปัดคลิปนี้ทิ้งไปไม่ต้องเก็บมาใส่ใจค่ะ มาดูกันนะคะ พลังงานตัวตนของใครบางคนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้ มันจะใช่คุณหรือไม่เป็นยังไงนะคะ Knight of Swords ได้พลังงานของ The Lover นะคะ ได้ Energy ของ The Sun เนาะ และได้พลังงานของไพ่นะคะ สองดาบ จริงๆ แม่หมอมองว่าคุณทั้งคู่อะรักกันนะ ในตอนนี้นะคะ คุณอาจจะกำลังมีใครในใจนะคะ ที่คุณอาจจะรู้สึกชอบและรู้สึกดี ซึ่งคนคนนี้อาจจะเป็นหนึ่งนะคะ เป็นพลังงานของชาวลัคนาราศีธาตุลม ชาวราศีมิถุนตุลกุมนะ หรือรวมไปถึงนะ อาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟชาวราศีสิงห์ก็ได้ ที่คุณอาจจะกำลังเปิดใจในการศึกษาพูดคุยกันอยู่ในตอนนี้ แต่แม่หมอพูดตรงๆนะว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ขอใช้คำว่าต่างฝ่ายต่างมีใจ ต่างฝ่ายต่างรู้สึกดี แต่ว่าลึกๆคุณกลับมีคำถามในใจค่ะ จากไพ่ใบนี้ เอ๊ะ ความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้จริงๆไหม สิ่งที่เขาเคยพูดนะคะ หรือว่าสิ่งที่เขาเคยบอกคุณเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า ลึกๆในใจตัวของคุณเองก็แบบเหมือนมีคำถามเหมือนกัน เราไม่รู้อะ เราไม่รู้ว่าตัวของเขาอะจะมีความคิดที่จะอยากชัดเจนหรือเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณเหมือนที่คุณอยากทำกับเขาหรือเปล่านะคะ คุณรู้สึกได้ว่าบางครั้งอะคนรักของคุณนะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะมีการมามาหาหาอยู่เลยเนาะ บางครั้งเขาก็มาหาคุณ บางครั้งเขาอาจจะเงียบไปนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เขามีใจให้คุณแหละ แต่ว่าเราอาจจะยังไม่มีเวลาให้แก่กันและกันสักเท่าไหร่ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างอาจจะยุ่งหรือต่างฝ่ายต่างอาจจะยังลึกๆมีคำถามอะไรบางอย่างในใจค่ะ ได้พลังงานของ The Sun นะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่สดใส คุณรู้สึกว่าคนคนนี้คุณอยู่ด้วยแล้วมันเป็นพลังงานบวก หรือความรักระหว่างเรากับเขามันยังคงเป็น energy เป็นพลังงานบวกที่มอบความสุขให้แก่กันและกัน คุณรู้สึกได้ว่าคุณอยู่กับคนคนนี้แล้วมันแบบมันมันทำให้ชีวิตของคุณมันมีสีสัน มันมีความสุข มันมีความอบอุ่นใจ แต่เกี่ยวกับเรื่องราวของอนาคตลึกๆแม่หมอใช้คำว่าคุณยังไม่มั่นใจในตัวเองเท่าไหร่นะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ เรื่องที่คุณกับเขาเนี่ยจะไปกันต่อเกี่ยวกับเรื่องราวของการสร้างครอบครัวเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ไหมจะเป็นไปได้ไหมเนาะ กับความรักในครั้งนี้นะคะ บางคนอาจจะมีการพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของการมีลูกมีเต้า บางคนอาจจะเป็นการพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายหรือการเปิดเผยความสัมพันธ์นี้ให้มันชัดเจนมาก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้พูดในรูปแบบของความชัดเจนที่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากมายนักเนาะ ทีนี้มาดูกันนะคะ ได้พลังงานของ The Fool The Strength ได้พลังงานของไพ่ Ten of Swords อ้าว และอีกหนึ่งใบนะคะ King of Swords ถามว่าเรื่องนี้มีโอกาสเกิดขึ้นหรือไม่ แม่หมอมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่คุณจะได้เริ่มต้นกันจริงๆจังๆ ถ้าหากว่าคุณทั้งสองปลดล็อกอะไรบางอย่างที่ในตอนนี้มันเป็นอุปสรรคหรือเป็นสิ่งที่พันธนาการ ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ได้ตกล่องป่องชิ้นหรือได้อยู่ด้วยกันในเร็วๆนี้ สิบดาบ บางคนเนี่ยมันเหมือนติดทุนน่ะ ติดทุนในการทำงาน ติดทุนในการเรียนนะ หรือบางคนอาจจะมีหน้าที่อะไรบางอย่างที่ยังปักหลังอยู่นะคะ บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณยังยังอาศัยบ้านคุณพ่อคุณแม่อยู่อยู่เลยอะ ดังนั้นสำหรับในเรื่องนี้ของการที่คุณจะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันจริงๆ แม่หมอรู้สึกว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะ แต่ทั้งคู่อาจจะต้องไปปลดหนี้ปลดสินปลดภาระอะไรบางอย่าง บางสิ่งที่บางอย่างที่มันพันธนาการทำให้คุณสองคนเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเปิดใจหรืออยู่ร่วมกันแบบปัวๆได้ประมาณนี้ คุณทั้งคู่จะต้องแบบไปปลดหนี้ปลดสินเก็บเงินเก็บทองและสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองเสียก่อน จากนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเอ่อเรื่องราวของการที่คุณทั้งคู่อ่ะจะมีโมเมนต์ของการตกลงปรงใจหรือพูดจาอย่างชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ว่าจะเอาอย่างไรต่อไปได้ค่ะ ในบางคนน่ะมันเหมือนคนรักของคุณเขาอาจจะยังติดในเรื่องราวของครอบครัวอยู่นะ เช่นนะคะ เขาอาจจะยังคงอาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ เขาอาจจะต้องการระยะเวลาการในการสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินเก็บทอง เพื่อที่จะได้หลุดพ้นหรือเป็นอิสระจากในบ้าน หรือเป็นอิสระจากอะไรบางอย่างอย่างที่บอกเลยค่ะ ที่เขารับผิดชอบหรือพันธนาการอยู่ แล้วถึงจะมีการตัดสินใจที่จะเป็นอิสระมาใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณได้นะ จริงๆมองว่ามันเป็นสิ่งที่คุณทั้งคู่ต้องไปปลดล็อกอะไรบางอย่างของตัวเองให้จบ ทำหน้าที่ตัวเองให้ดี เคลียร์งาน เคลียร์หนี้ เคลียร์สินให้จบ แล้วสร้างความมั่นคงด้วยกัน แล้วเรื่องราวของการจริงจังที่จะใช้ชีวิตนี้อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกเนาะ กับการที่คุณทั้งคู่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ ได้พลังงานของ The Hermit นะคะ ได้ Energy นะคะของ Knight of Wands King of the Pentacles นะคะ แล้วก็ The Wheel of Fortune เรื่องนี้จะเกิดขึ้นนะ มองว่ามีโอกาสเป็นไปได้ แต่ว่าคุณอาจจะต้องรอความมั่นคงทางด้านการเงินนิดหนึ่งนะคะ ของทั้งคู่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของคุณลูกดวงเอง หรืออาจจะเป็นคนรักของคุณนะ แล้วก็แม่หมอเชื่อเหลือเกินว่าหวานใจของคุณอาจจะกำลังมีการเตรียมตัวสำหรับการเก็บเงินสำหรับการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย บางท่านคุณอาจจะกำลังดูอยู่กับพลังงานของชาวราศีกันนะคะ พฤษภกันมังกร ชาวราศีไฟเมษสิงห์ธนูนะ โดยเฉพาะคนที่เป็นรักทางไกล เรื่องนี้มองว่าในปีหน้าข้ามปีนี้ไปมีโอกาสจะเกิดขึ้น แต่ว่ามันยังไม่แน่นอนมันอยู่ที่ความมั่นคงของคุณทั้งคู่ดังนั้น ในตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องหนักแน่นในความสัมพันธ์นี้ต่อกันและกันให้มากๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณต้องเปิดใจในการพูดคุยและหาหางานที่มั่นคง หารายได้อะไรบางอย่างที่มันมั่นคงเพียงพอที่จะเก็บเงินแล้วมาใช้เวลาอยู่ร่วมกันค่ะ ในเรื่องนี้คงต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป และมองว่าในปีหน้าเป็นต้นไปคุณอาจจะเจอคำตอบของเรื่องนี้ก็ได้ ได้พลังงานของ The World นะคะ ได้ Energy ของ Two of Cups นะ และได้ Energy ของ Three of Fields นะคะ และรวมไปถึงใบสุดท้ายนะคะ มาดูกัน The Magician ในเรื่องราวของการที่คุณกับเขาจะได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน แม่หมอมองว่าอาจจะเกิดขึ้นในประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ หรือในบางรายอาจจะเป็น สองถึงสาม ปีขึ้นไปที่คุณกับเขาอาจจะมีโอกาสที่จังหวะของชีวิตมันตกลงปลงใจมันลงตัว และเราทั้งคู่นะคะ มีความอดทนมากพอที่จะกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วออกมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ดังนั้นในความสัมพันธ์นี้ถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหม หนึ่ง ถ้าคุณรักและมั่นคงต่อกันและกันมากพอ คุณไม่หวั่นไหวต่อเสียงของสิ่งรอบข้าง และคุณเลือกที่จะเหมือนมีการกล้าที่จะพัฒนาชีวิตของตัวเองเนี่ยนะคะ ให้มันมั่นคงและมีความเก่งมากขึ้น พึ่งพิงตัวเองมากขึ้น พึ่งพาตัวเองมากขึ้น ความสัมพันธ์เนี่ยจะมีโอกาสมีแนวโน้มที่คุณกับเขาจะหันหน้ามาพูดคุยตกลงกัน และมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะ แม่หมอมองว่าการอยู่ร่วมกันครั้งนี้มันคือการนำมาซึ่งการเปลี่ยนอาชีพนะคะ บางคนอาจจะเป็นการเปลี่ยนย้ายถิ่นฐาน คนรักของคุณอาจจะมีการข้ามน้ำข้ามทะเลนะ มีการข้ามจังหวัดมา หรืออาจจะเป็นคุณลูกดวงย้ายไปอยู่กับเขาแบบนี้ก็ได้นะคะ เรื่องนี้จำเป็นต้องใช้ระยะเวลานาน และมันจะเกิดขึ้นถ้าคุณทั้งคู่เก็บเงินเก็บทองถึง หรือมองหาความมั่นคง เตรียมตัวสำหรับในเรื่องราวของการงานและวางแผนอนาคตในชีวิตของคุณให้เรียบร้อยค่ะ ถ้าคุณลูกดวงรู้สึกว่า พลังงานนี้เป็นของคุณ เป็น energy ของคุณ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานดีๆนี้ไปได้เลยนะคะนะยังไงก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีความสุขกับเส้นทางที่คุณได้เลือก แม่หมอมองว่าความรักเอาชนะได้ทุกอย่างค่ะ ถ้าใจของคุณสองคนเข้มแข็งและจริงจังมากพอนะคะ แล้วก็ขออวยพรให้ใครก็ตามที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้ ได้มีโอกาสได้อยู่ร่วมกันกับหวานใจของคุณจริงๆเนาะ หรือสำหรับท่านใดนะคะอยากเจาะลึกจังเลยนะ จะเป็นไปได้ไหมที่เรากับคนรักในอนาคตจะได้มีโอกาสตกลงปรงใจ จะได้มีโอกาสอยู่ร่วมกันไพ่อยากแนะนำอะไรไพ่อยากพูดถึงอะไร ก็สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงเพิ่มเติมมาได้เลยตามหน้าจอค่ะนะสำหรับแบบพิมพ์จะได้รับคำทำนายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับแบบโทรแนะนำจองล่วงหน้า หนึ่ง วันขึ้นไปนะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีค่ะ